กลับจากวังเยี่ยมนะฮะคุณผู้ชมก็ได้ข่าวนะครับ ว่า
โอ้ดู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 ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
ใครจะไปไหน
ช่องใหญ่ช่องใหญ่ถ่ายคลิป
อะไรยังไง
ช่องใหญ่ถ่ายคลิปเรา
ช่องใหญ่ถ่ายคลิป
อาซูมมาซูมมา มาสำหรับสำหรับ
อยู่กันหมด อยู่กันหมดเลย
อยู่ทุกช่องอยู่ครบทุกช่อง ไปไหนกันมา เห็นเงียบเงียบ
มาส่งท้ายป้าอ้วนกันแล้ว
โอ้ช่องใหญ่ถือกล้องแล้วนะ
โอ
เธอ้ไม่ได้นะน่ะช่องใหญ่นะ
ช่องใหญ่ถือกล้อง
นี่
มาครบเลยนักข่าวทุกช่องเลย
โอ้โห ไม่ไม่พลาดเลยนะ ช่องใหญ่ไม่พลาดเลยอ่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้
ค่ะสวัสดีค่ะ
มาจากไหนกันคะ สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
มาจากไหนกันคะ
บุกรุกหรือเปล่าพวกเจ้า
มาจากวังเยี่ยม
สุดคนลุก
เอ่ อ
นะไม่ใช่บุกรุกนะบุกรุกเลยเนี่ย
เสือเมื่อไหร่เนี่ยมาหาเสือนะเนี่ย จะมาทำไอ้นั่นน่ะ
ทำอะไรจ๊ะ
ทำ
นั่ง
ทำ
เชิญ
อาจารย์
บัญชี
นั่งค่ะนักข่าว
เสือ
บัญชี
นักข่าว
ทำบัญชีอ่ะ
เอ้า พี่เสไม่ได้ทำเหรอ
อ๋อเสือ
ไม่มีเวลาเจอกันไง
เออ ไม่ได้ไลน์เสืออยู่คนเดียว
อ่ะไปนั่งแล้วแขก
อ่ะไปนั่งไปนั่งไปนั่ง
นอกนั้นมีทุกคนแล้ว มาถ่ายเราหรือถ่ายไหนหนีไปนั่งอยู่ตรงนั้นนะ
เอาแล้วขากล้องไม่ด้วยไปไหนอะ
ถ่าย ถ่ายนักข่าว
ขากล้องไปไหนแล้วไม่ใช้
เออขากล้องเราอยู่นู่น
ใครรู้มันลืมไหมเนี่ย ของภาษา
แล้วของภาษาเอาใส่เลยนี่ป้าอ้วน
ป้าอ้วนก็ลืมไปเรื่อยนะ
ป้าอ้วนใส่เลยนี่
โทรศัพท์อยู่ร้านกาแฟ
ไปแอบ
ถ้าไม่ใส่
ร้านกาแฟ
อยู่ข้างล่าง
อืมเดี๋ยวไปร้านกาแฟ
ไปตามร้านกาแฟปะเดี๋ยวเลี้ยงกาแฟทุกคนไป
น่าน
กาแฟ
อ้าว
เลี้ยงน้ำไป
ด้วย
มีน้ำแข็งหรือเปล่า
ไม่มีก็ไม่ต้องกินสิ
อืม
อืม
เรียนกาแฟ
เห็นบอกว่าน้ำแข็งเต็มถัง
ซื้อเอานี่บ้าน
น้ำแข็งเต็ม
นะปุ๊
สาร
ถังบ่
เออ
โอเค
เหรอ
ไม่เต็มหรอกไม่กี่ถามเมื่อกี้
ไปคิดเมนูเลย
ไม่ไม่ทาง
นี่
เอาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
โน้น
มัน
อย่าเพิ่งไป
ทำครัว
ละลายหมดแล้วเหลือต้อง
เดี๋ยวจะเอาตรงนี้ก่อน
ขวดลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องอยู่
มันคลิปมันกี่วันแล้ว เดี๋ยวย้าย
ไม่ไม่ใช่ขุดนะฝั่งนั้นนะเห็นป้า
ย้ายขบวนนะ
รู้แล้ว
ป้า
ไปร้าน
มันไม่มีแล้วเมื่อวานเราก็ดู
ไปซื้อเอาบ้านสารสี
โอ
อยู่
ถ้ามีคนเลี้ยงนะไปซื้อเอาก็ได้อยู่
้ดู
เออ ไปซื้อเลยอะ
ดอก
วันนี้
โปเซียน
นี่สวยนะนี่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 
ไงผู้ใหญ่ใจดีนั่งอยู่ตรงนี้
ซีทูโทน
ไม่ได้
ใช่ดอกโปเซียน
เลี้ยงนี่ให้เขาถ่ายนกถ่าย
อืม
สวย
อะไรก่อนนั่น
นี่มันบ้านสารสีเขาเขาลุงเขาบอกว่า
ฮะ นกนกเห็นนกไหมถามว่า
มีนกด้วยเหรอ
นี่นี่นี่นกนกนกที่มันร้องจิริกจิริกจิริกอย่างนี้นี่นี่
อ๋
ป้าป้าอ้วนเดินเดิน
นกทองนี่
อ
ทางตอนไหนคะนี่เนี่ยเดี๋ยวไปพร้อมจ่าเอ็ม
กี่โมง
เนี่ยก็มารอเสือนะเนี่ย จะทำโทรศัพท์ให้มันเสร็จ
เออไปไปไป
ปุ๊ปุ๊
ไป
ปุ๊อันนี้ของปุ๊เด้อ
แม่ลงไปแล้วแม่แม่
อันไหน
นี่ฝาก
เดี๋ยวไปด้วยกันนี่อื้อหือ คืออะไร จะมา
แม่บอกว่าปุ๊ส่ง มีของปุ๊สองอัน
จะมาหวัดดงหวัดดีอะไรล่ะ
แม่ แม่บอกปุ๊นะ
เออเออเออปุ๊ปุ๊ไปส่งของให้ป้าอีกนะ
ไป นี่นี่ ของปุ๊ส่งอันนี้สองชิ้น
สงสาร
ส่งก็น่า
เด้อนี่
คนที่
จะเป็นพรุ่งนี้นะวันนี้วันอาทิตย์
สงสารคนมารับ
นี่นี่นี่ปุ๊นี่
ไม่รีบไม่รีบ
จ้า
เออ อันนี้อันนี้อันนี้พี่ส่งซัก
สงสารคนมารับไม่ใช่อะไรหรอก
ใครมารับ
จ้าน้อง
หลานไง
อ๋
สาว
อ๋อใช่รถเก๋งคันแดง
อ
เป็นเออ
อะนะ
เอารถเก่งมารับ
รถเก๋ง
แล้วรถปิกอัพไว้นี่เหรอ
โอเค เอาไว้นี่
แล้วเมื่อเมื่อไหร่มาอีกทีฮะ
ออมมือออมไปร้านกาแฟแล้วงานนี้
อ๋อ อย่าเพิ่งถามเลย ยังไม่กลับเลย
ก็ถามไว้ล่วงหน้าเลยไง
ตาสมตาสมได้รถสิบประตู
ต้องต้องเอาไปไว้ออฟฟิศต้องไปแพ็ค
เออเออไปไปไปเอาไปเด้อ
ไว้ในบ้านแล้วเนาะ
ไปยังไงล่ะ
ฮะ
ไม่เจอกัน
เพราะอยากสมได้รถสิบประตู
ถือไปนี่ไงให้
นาน
ไว้บ้านแล้วเนาะ
เสือช่วยถือไป
ไม่มี
นี่ใคร
เสือเสือช่วย
สิทธิ์
ถ่ายนก
น้องหน่อยเสือ
ใครถ่ายนกรวยรวยรวย
เอาไปไหน
กุญแจอยู่นี่
นั่นน่ะรวย
ไปออฟฟิศ
แม่เอาให้ปุ๊แพ็คส่งให้หน่อย
รวยรวยเหรอ
ที่อยู่ไหนที่
อ๋อ
ร้องด้วยนะเสียงจิกจิกจิก
ตังขอตังค์ด้วยเดี๋ยวเดี๋ยว ขอตังค์ด้วย
ประมาณเท่าไหร่เนี่ย
นี่ไง
ก็รังนกอยู่นี่มันก็ร้องอยู่นี่
จิกจิก
อยู่เห็นหญ้าไหม
เนี่ยเต็มไปหมดเลยขโมยหญ้านี่มาจากไหนรู้ไหม
ไม่รู้เมื่อวานอ่ะสามกล่องก็เขาเขาเขาซีลให้ด้วยก็ห้า
ฟางอ่ะฟางฟาง
หญ้านี่มาจากร้านค้าร้านเตี๋ยวอ่ะ
ร้อยมันมันไอ้นี่ให้ด้วย
นี่
แต่อันนี้หนูไม่รู้เหมือนกัน
เอาเนี่ยมาใส่
มันขนมา
ไปขนไปขนมาทุกวันทุกวันเหรอป้า
ก็เลยส่งส่งที่อยู่เดิมเหรอ
เดี๋ยวฝากเงิน
เนี่ยลูกนกร้องจิ๊กจิ๊กเจี๊ยบอยู่
เนี่ยเดี๋ยวมีการรายการฝากฝากมาให้ป้าแตนมาเช็คงานมืดแล้วถึงให้ตังค์
นี่ไม่ว่าตรงนี้ทำไมไม่ก็ไม่ไม่ทำตรงนี้ขั้นนะน้ำอ่ะที่หนูว่าน่ะ
ไหนอะ
ไปดูไปดูงาน
มาเสือ
เอาทางนู้นก็เรียกเสือ
ไปเสือ ฝากไว้เนาะ
ฮะ
พี่ยูโรฝากว่าห้ามขี้เกียจใช่ไหมคะ
อืม บอกไปแล้วเมื่อวานนี้นั่งกันสองคน
อ๋อจ้ะ
thank you ขอบคุณทุกคนบ๊ายบาย
มาหนึ่งสองสามพวกเราขอบคุณคั่ะ
ขอบคุณคร บ
บ๊ายบาย
เดินทางปลอดภัยนะ รักษา
ขอบคุณค่ะ
ยกมือขึ้น bye bye เป็นความหมายอายลาก่อน
ค่ะ
เต้ยลา เต้ยลา ใช่ไหมย่าเต้ยลาเหมือนหมอลำใช่ไหม
ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย
มากอดกันหน่อย
ก่อนค่ะแม่เจอกันนะคะ
จ้า
บ่นาน
จ้าจ้าจ้าเดินทาง
อย่าซื้อเยอะนะเจ๊อ้วนก็
ก็จะย้อนกลับคืนมา
เดินทางโชคดีนะ
อย่าซื้อ ขอบพระคุณค่ะ
มา
ปลอดภัย
แม่เช่นกัน
มา
ขอ
ค่ะ
มาปีนี้บ้านไม่อ้วนต้นไม้ขนาดนี้
โชคดีแล้วเจอกัน
ขอบคุณค่ะป้าแตนนะ
ปีหน้าคงจะแบบ ปีหน้าคงจะพากันซื้อต้นไม้ทั้งตัวนอนเลยอะ
ขอบคุณโชคดีนะคะดูแลตัวเองค่ะ
ท่านปลอดภัยนะคะพี่ยูโร
วันหลังเอาซักไปนะ
ทักมา
วันหลังเอาซัก
บ๊ายบาย
ค่ะปลาปลาปลาออกส่งขึ้นรถ
ถ้าอยู่ถ้าอยู่นานกว่านี้ร้านค้าต้นไม้เขาจะมีต้นไม้
จ้ะ
ขอบคุณนะเสือ
ขาย
โอ้ย
ขโมยมุก
เดี๋ยวเสือเสือถึงกับ
เออเสียเสียหน้าเสียเลย
แหมเขาหยิบ
เสือถึงกับ
เขาหยิบน้ำเธอ
เขาก็ไปหยิบน้ำโอ้ย
คิดมาก
ไปไปไป
ใครมารับเนี่ย
ร้านร้านร้านชาย
หลานมารับนะฮะ
ตอนใช่มา
ก็ รับไปขอนแก่น
ตอนใช่ก็เอาอกเหมือนกันเลย
นะรับไปขอนแก่นแล้วก็อ่าไปรู้ว่าบินกลับเยอรมันวันไหน
อ๋อกระบะไปแต่ไว้นี่ใช่ไหม
บ๊ายบายจ้า
กระบะไว้อยู่บ้านกินแปง
พบกันปีหน้า
กับกับพี่เอ็มกับเอ็ม
จ้าจ้า
บอกแกไปกระเป๋าลูกหรือยังอ่ะป้าดาบอกแกหรือยัง
บอกแล้วค่ะ
ใส่คาราเมลใช่ไหม
ไม่บอกให้ไปเอา ให้จ่าเอ็มไปเอา
ไปเอาไปเอากระเป๋ามา
อ้าว เลข
เลขท้ายเลขทะเบียนสอง
พศเกิดแก
อ้าวห้าศูนย์เจ็ด
เออ
พศเกิดของพี่ยูโร
ห้าศูนย์เจ็ด
คิดว่าอะไร
ห้าศูนย์เจ็ด
เอ๊ะมันทันเด็กแล้ว
บ๊ายบายจ้า
โอ้ยขายกันดีจังเลยนะ
แล้วก็อะไรต่อไปกันแบบ
เขาไปโต
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วก็
นะ
ถ่ายกันเข้าไป
ค่าน้ำแปดร้อยแต่
ทำเงินทำเงินนะ
ป้าอ้วนก็
ค่าแข็งนั่นแหละ
อ่า ต่อไปก็ถ่ายป้าอ้วนที่หนึ่งแล้วตอนนี้
ดู ถ่ายงี้มั้ง
ไอ้นี่อะไรแปดร้อย
ฮะ
อ่าถ่ายป้าอ้วนมากที่หนึ่ง
ต่อไปก็เป็นป้าอ้วนแล้ว
ใช่ใช่
ของย่า
อ่า
ถ่ายตั้งแต่ตอนนี้เลยนะ
อ่า อ่า
สองชั่วโมง
อ่า แม่มีอะไรจะฝากบอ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 ก YouTube
ไม่ต้องเอาไปจ่ายลงบันทึกเอาไว้จ่ายค่า
อ่าบอกได้เลยนะ
ก็ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็มีเงินเยอะ
เอาย่าชี้ก็ได้ค่าน้ำแข็ง
ค่ะ
ๆ ขอ
ยอดวิว
เอาไว้นั่นแหละ
สุขภาพแข็งแรงนะ
ยอดวิวปัง
อ่า
เอาชดยอดวีปัง
ๆอ่าเพราะเราทำ YouTube ขอ
เราลง
อ่า
ให้ยอดวิวปัง
ๆใช่ใช่ขอให้เอาเงินมาเถอะว่างั้น
ต้องต้องต้องปริ้น
ๆอืม
จ้า
ให้เงินมาเนาะ
ทุกวันทุกวัน
ให้เงินในลอยอากาศลอยเออไงนะเงินที่ลอยในอากาศมาก็เข้ากระเป๋าเรา
หรือให้ลูกทำ
ใช่ใช่ใช่
เยอะๆ
แล้วคิดเงินจะนี้
อืม สาธุ
อ๋ออยู่
คลิปนี้แหละ
จ้า
ตั้งนานแล้วเพิ่งมาสาธุ
คลิป
ก็แม่เพิ่งจบ
คลิปนี้แหละจะได้หมื่นวิว
ทุกวันทุกวันก็เปิดค่าน้ำแข็งอยู่ได้ช่วยได้
ชอบหยอกไอแอน
อืม
คลิปนี้แหละได้หมื่นวิวแน่
เวลาคนหยอกก็อย่าเพิ่งโกรธนะ
เข้ากระเป๋าในป้าไว้เอาไว้นั่นแหละ
ใครหยอก
เวลาคนโกรธเออ
โอ้ยหนูชอบหยอกอยู่แล้ว
หยอกอะ
โอ้ก็ได้ไปไปแล้วไปแล้วขันจอมขันจอม
หนูชอบสนุก อืม
เราก็เขียนไว้ว่า
อะไรเหรอ
ๆ กันจอง
นี่ใส่เท่าไหร่
อ๋ออ๋อล่มเหรอ
กี่แก้วอะไรแบบนี้
กล้องค่อยทำไมมัน
นี่เขานับเปิดแก้ว
มันปรับมืด
เอาอีกแล้
อีกแล้
ว
ว
อะไรนะ
อะไรนักหนาแท้กับโทรศัพท์เจ้า
โอ้
ก็สั่งร้านเดิมอะไร
ย
อ่ะ
จะพูดอะไร
อันนี้อันอันนี้อันนี้แม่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 เดินทางไปตรงไหนก่อนคะ
เครียดเรื่องหน้าจอ
แม่ก็จะไปกรุงเทพก่อน
สั่งที่ไหนก็เลย
จ้า
หลานมาแล้วแล้วก็จะไปทำบัตรประชาชนให้หลาน
ไม่ไม่ไม่ ป้าสั่งที่ร้านเขาทำแก้วต่างหากนะ
เจ้าของบ้านยังนั่งอยู่ตรงนี้เลยพรุ่ง
อ๋อ
อืม
นี้ทำบัตรประชาชนให้หลาน
ให้แอนสั่ง
อืม
แล้วหลังจากนั้นก็ไป
มันจะมีโลโก้ของเราอยู่แล้วเขาเขามีแบบของเราอยู่แล้ว
เดินที่ เมืองทอง อ่าร้าน เอ้ยงานโอท็อป
โอ้โห
ของฝากไปต่างประเทศ
ฝาก
เต็มเลยทีนี้
อืม
อ้าว
ทีนี้พอหลังจากนั้นก็เดี๋ยวลูกมากับหลานวันที่ยี่สิบเก้าแล้วก็บินไปเชียงใหม่กัน
ครับ
อ๋อ plan plan ทริปทริป
อ่า อ่าลูกก็ไปกับลูก ลูกก็ไปส่วนลูกแม่ก็ไปกับเพื่อน
อืม อืม
แล้วก็มา
พอพระอ้วนได้จบมชเนาะ
ใช่
อืม รุ่นไหนครับ
รุ่นหนึ่งเจ็ด
โอ้
เข้าปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดอ่ะ
ครับ
จ้า
อืมสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดแต่
ถ้า ถ้าปีลุงเกิดพอดีเลย
เออนะ
เออ
โอ้โห ลุงก็ออกมาเราก็อยู่อยู่มหาลัยนะ ป้ายังไม่ออกมานะ
หนูยังไม่ออก
เออ ใช่หนึ่งเจ็ดก็คิดดูสิตอนนี้เจ็ดสิบแล้วอะนะ
อืม ครับ
โอ้ยป้าอ้วนเจ็ดสิบแล้วนะคะ
อืม
แต่หน้ายังเด็กเนาะ
เฮ้ย
ยังเหมือนหกสิบอยู่เลย
เอาเอาห้าสิบเถอะ
ไม่หน้ายังผ่องแบบ
น่าเป็นน้องยายพี่
ยาซีละ ยังยังอะไรอย่างนะถ้า
เอาแล้วลูกเซล
ถ้าถ้าไม่บอกว่าอายุเนี่ยรุ่นรุ่นเดียวกับย่าเลยเลย
ลูกสาวเซลแล้ว
นั่นแหละ
อืมนั่นไง
นั่นแหละ
อ่า
อยู่ที่นู่นมัน
อ่ะคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมนต์โอมชาแนลนะครับ
อยู่ที่นู่นเหมือนผักใส่ตู้เย็นอะ
อืม
ผักใส่ตู้เย็นมันก็สดชื่นตลอดใช่ไหม
เป็นไงครับของที่นั่นแพงไหมแม่
อืม
ของอะไร?